มาอีกแล้วครับผม Yaris ตัวพิเศษนะคันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดสอง Sport Premium ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นตัว X-URBAN นั่นเองนะครับผมชุดแต่งรอบคันสีเทาดำแล้วก็หลังคาสีดำด้วยนะครับผมคันนี้หล่อมากเลขไมล์การใช้งานอยู่แค่ สามหมื่น โลเท่านั้นเองนะครับผมหากใครสนใจคันนี้นะดูคลิปนี้ให้จบเลยครับผม สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ช่อง DRD Used Car ทุกท่านด้วยนะครับผมและผู้ชมที่ผ่านทางเข้ามาดูทุกๆคนนะครับวันนี้ครับผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ที่เดิมนะสาขาสำนักงานใหญ่สุวินทวงศ์สี่สิบหกนะครับที่นี่ผมมีรถให้คุณเลือกซื้อเลือกหามากกว่าห้าร้อยคันครับไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งเล็กกลางใหญ่นะครับรถกระบะรถตู้ เอส ยู วี พี พี วี มีให้เลือกหมดเลยนะครับผมวันนี้เราพามาดูรถเข้าใหม่บอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยรถเข้าใหม่รัวๆนะไม่ว่าจะเป็นรถ segment ไหนนะรถเก๋งรถกระบะรถตู้มีเข้ามาใหม่เรื่อยๆนะครับผมอ่ะแล้วก็นะข้อดีนะครับผมสำหรับใครที่มองหารถมือสองอยู่นะครับซื้อรถกับบริษัทเพชรยนต์นะเรามีไฟแนนซ์รองรับอยู่มากกว่าสิบธนาคารนะครับเรียกได้ว่า ทุกอาชีพออกได้เลยนะครับอ่ะวันนี้มาดูคันนี้บ้างนะครับเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยกับ Yaris ตัวพิเศษคันนี้เป็นตัวแฮชแบ็กห้าประตูปี สองพันยี่สิบสอง นะเป็นตัว หนึ่งจุดสอง Sport Premium ตัวท็อปเลยนะครับผมและคันนี้เป็นตัวพิเศษด้วยนี่ก็คือมีรหัสต่อท้ายคือตัว X-URBAN นั่นเองนะครับนี่เลยชุดแต่งรอบคันสีเทาดำแล้วก็หลังคาสีดำกระจกดำนะครับล้อแม็กลายพิเศษด้วยภายในก็ตกแต่งพิเศษเช่นเดียวกันบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยน่าใช้มากๆนะใครกำลังหารถเก๋งห้าที่นั่งที่แบบว่าไม่ค่อยซ้ำใครนะเป็นตัว rare ด้วยคันนี้ X-URBAN นะครับผมแล้วก็เป็นแบรนด์หลักด้วย Toyota นะครับ อะไหล่หาง่าย service ไม่ยากประหยัดน้ำมันนะครับผมให้ดูเลยบรรยากาศวันนี้นะคนก็เยอะนิดนึงนะครับผมลูกค้าเข้ามาดูรถกันเยอะแยะมากมายนะครับผมแต่ข้อดีนะครับของคนที่ติดตามช่องผมไว้นะคุณจะได้เห็นรถเข้าใหม่ตลอดเลยนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้นะครับรับรองเลยว่าคุณจะได้เห็นรถเข้าใหม่ทุกวันแน่นอนอ่ะมาดูคันนี้กันครับผม Yaris ครับนี่เลยด้านหน้าเขาก็จะเป็นโฉมหน้าก่อนที่จะเป็นก่อนที่จะ minor change เป็นหน้าฉลามหัวค้อนปัจจุบันนะครับผมนี่เลยตัวหน้าเขาเนี่ยผมว่าหน้าตัวเนี้ย ผมชอบกว่าหน้าปัจจุบันนะรู้สึกว่ามันโฉบเฉี่ยวดีไซน์มันดีกว่านะส่วนตัวนะครับส่วนตัวผมเองนะผมชอบหน้านี้มากกว่านะฮะถือว่าเป็นหน้าที่หล่อเลยนะครับแล้วก็กระจังหน้าเห็นไหมฮะมันเหมือนแบบว่าหน้าแบบคนแบบบึ้งตึงหน้าเครียดแบบเนี้ยเออถือว่าผมชอบนะอะไรแบบนี้นะฮะอ่ะมาดูด้านหน้ากันนี่เลยดีไซน์ด้านหน้าเขานะก็จะเป็นแบบเส้นโครเมียมนะตัดผ่านจากโลโก้โตโยต้าตรงกลางบานไปด้านข้างนะครับผมไฟหน้าตัวนี้นะครับจะเป็นไฟแบบ multi-reflector นะครับผมพร้อมไฟ daylight มีให้ในโคมนะไฟเลี้ยวก็อยู่ในโคมเช่นเดียวกันนะครับผมดีไซน์ไฟตัวเนี้ยเห็นปะ มันดูแล้วมันโฉบเฉี่ยวดีไฟหน้าใหญ่ๆแบบนี้นะครับผมจริงลงตัวนะผมว่าลงตัวมากๆนะครับผมแล้วก็ไฟหน้าทั้งสองฝั่งเนี่ยสวยใสไร้รอยนะครับผมไม่มีขุ่นไม่มีเหลืองไม่มีการแตกลายงาใดๆนะครับจากที่แจ้งไป คันนี้แค่ สามหมื่น โลเท่านั้นเอง ถือว่าใช้งานน้อยมากๆ ขยับมาที่ด้านล่างครับ ไฟตัดหมอกมีให้เรียบร้อยนะ พร้อมกรอบไฟแบบ piano black นี่เลย สวยๆ เหลี่ยมสันฝากระโปรงครับ ไม่มียุบ ไม่มีบุบ ไม่มีรอยรักยิ้มเลย สวยมากนะครับผม กันชนหน้าแก้มข้างแนบชิดสนิทกันแบบนี้เลยนะครับ ตัวเนี้ยเขาจะมีดีไซน์ตัวแบบว่าตัว bumper นะคล้ายๆแบบซุ้มซุ้มล้อสีดำสีดำด้านเห็นไหมฮะ นะฮะลากตั้งแต่หน้ารถไปเลยนะยาวยันท้ายรถเลยนะครับรวมไปถึงด้านหลังด้วยนะครับเป็นเหมือนแบบ feel แบบรถ crossover นิดนึง ถือว่าให้มาดีให้มาสวยลงตัวกับตัวรถเลยนะครับผมแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครับนี่เลยล้อแม็กเขานั่นเองนะครับคันนี้เป็นแม็กลายพิเศษสำหรับตัวนี้โดยเฉพาะตัว X-URBAN นะครับผมสังเกตได้จากโลโก้ตัว X ตรงกลางล้อเลยนะครับปกติ Toyota Yaris เนี่ยเขาจะให้แม็กขอบ สิบห้า มานะ แต่คันนี้เป็นตัวพิเศษนะครับผมเขาได้แม็กขอบ สิบหก มาเลยนะครับเดิมจากโรงงานเป็นแม็กแบบนี้เลยนะลายพิเศษนะครับผมเป็นแม็กขอบ สิบหก two-tone ปัดหน้าเงานั่นเองนะครับผม ยางตัวนี้นะครับผมสเปคยางก็จะเป็น หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบ อาร์ สิบหก นะครับผมตัวนี้เป็นยางปี ยี่สิบสอง นะครับแต่ถ้าใครดูคลิปผมมาเนี่ยผมเปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะครับผมนี่คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลยให้ดูความกริบของตัวรถนะครับผมเหลี่ยมสันด้านข้างครับให้ดูเนี่ยสวยคมนะครับผมไม่มียุบไม่มีบุบไม่มีรอยลักยิ้มเลยนะครับตามขึ้นมาถึงกระจกมองข้างด้านบน ปรับพับแบบไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวแล้วก็กระจกเป็นสีดำนะครับผมตัวหลังคาครับนี่เลยเห็นไหมฮะสีตัดกันหลังคาเป็นสีดำนะนี่ตัว X-URBAN หลังคาสีดำนะครับผมทรงแฮชแบ็กห้าประตูที่กันศาสตร์มีให้ครบทั้งสี่บานแล้วนะครับผมรวมเปิดมือเปิดประตูเนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นเอง ท้ายกระจกครับ part เดิมจาก Toyota ทุกบานนะครับเหมือนไม่ต้องห่วงเลยนะฮะนี่ ขยับมาดูด้านหลังกันบ้างคันนี้บอกไปนะครับด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกด้านหลังก็จะเป็นดรัมเบรกเนาะมาให้ด้านหลังครับผมไฟท้ายไฟเบรกแบบ แอล อี ดี นะสีแดงสดๆสวยๆแบบนี้เลยบริเวณไฟเลี้ยวไฟถอยก็ใสๆสวยๆเช่นเดียวกันไม่มีขุ่นไม่มีเหลืองไม่มีการแตกลายงานใดๆนะครับผมแล้วก็คันนี้มีกล้องถอยมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมทะเบียนสามหลัก เก้าเจ็ดศูนย์ กรุงเทพมหานครถือว่าสวยเช่นเดียวกันนะครับผมนี่แบชโลโก้ Yaris ตรงนี้นะครับผมฝั่งขวาก็จะเป็นโลโก้ X-URBAN นะครับผมสีดำด้วยนะฮะนี่เลยดีไซน์ของตัวรถเขานะครับด้านหลังก็ดีไซน์ประมาณนี้นะครับผมพื้นรถอ่าให้ดูชุด diffuser หลังแบบนี้นะครับทับทิมใหญ่ๆนะครับผมด้านบนก็มีการ built-in spoiler มาให้นะนี่เลยพร้อมไฟเบรกดวงที่สามจะหยุดซ่อนอยู่ด้านในนะครับผมแล้วก็สปอยเลอร์ built-in มาเสาอากาศจะเป็นแบบครีบฉลาม shark fin นะครับนี่เลยฝั่งด้านขวาครับเหลี่ยมสันตัวรถไม่มียุบไม่มีบุบไม่มีรอยลักยิ้มอย่างที่แจ้งไปนะครับผมอ่ะแล้วผมพาชมโครงสร้างนิดนึง อันนี้บอกเลยว่าสภาพเดิมๆนะครับผมรถทุกคันที่บริษัทเพชรยนต์นะเราคัดมาขายเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำตอนจมน้ำกรอไมกับสีแน่นอนนะครับผมให้ดูเนี่ยดูดิโครงสร้างตัวรถนะครับผมจุดสปอตเม็ดอาร์คสวยกลมชัดเจนเลยนี่อันนี้ประตูหน้าฝั่งซ้ายนะดูดิโครงสร้างเห็นไหม เนียนๆกลมๆไม่บิดเบี้ยวไม่ผิดรูปไม่ยับยุยี่นะครับผมสีเดิมแน่นอนการตีรูปไปเนี่ยเนียนมือเลยนะครับผมไม่เป็นแบบอ้าขรุขระเปลือกส้มนะแล้วก็เรามีบริการตรวจรถให้มากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการ เราไม่ได้ตรวจเองนะเราจ้างบริษัทตรวจรถมาตรวจนะครับผมแล้วก็มีใบ cer การันตีให้ด้วยบอกเลยว่าลูกค้าซื้อไปเนี่ยได้ความสบายใจไปด้วยนะครับผมน็อตไม่ขยับครับวันนี้รถเดิมๆน็อตไม่ขยับหัวน็อตมาบานบาเอ้ย ขออภัยครับลิ้นพันกันนะครับผมเนี่ยบริเวณบานพับฝาประตูนะครับเนี่ยดูดิ หัวน็อตไม่มีขยับครับลามมาที่เสาบีให้ดูเสาบีนะครับหัวน็อตเดิมๆนะครับสีเดิมๆคันนี้มีแค่ฝุ่นอย่างเดียวครับรถยังไม่ได้ล้างเลยนะครับผมบริเวณเพจครับชัดเจนครับรถปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเองเป็นตัว X-URBAN หนึ่งจุดสอง Sport Premium นะครับผมได้ Yaris ตัวท็อปเลยนะ อ่ะมาดูด้านหลังกันบ้างครับฝั่งซ้าย ผู้โดยสารด้านหลังครับเปิดออกมาเนี่ยฮะดูดิจุดสปอตรอยเม็ดอาร์คสวยกลมชัดๆชัดเจนแบบนี้เลยรูปไปผิวเนียนๆนะครับผมสีฉ่ำมากนะสีเนี่ยบอกเลยว่าถ้าเกิดล้างเสร็จออกมาแล้วเนี่ยเป็นสีที่สวยแล้วก็ดูแลง่ายไม่ยากนะครับผมเนี่ยด้านล่างเห็นไหมฮะ ให้ดูนี่ฮะรอยหุ่นยนต์คีบนะครับจากโรงงานจะเป็นรอยแบบนี้นะสีเดิมแน่นอนการันตีเลยนะครับผมมีการตรวจรถให้นะครับผมสิ่งที่ลูกค้าจะได้นะก็คือเอกสารการตรวจรถต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงสร้างเครื่องยนต์นะครับผมเรามีการันตีให้ด้วยนะครับเครื่องยนต์ห้าดาวโครงสร้างห้าดาวแบบนี้นะครับผมคันนี้ผมไม่ต้องคาดเดาเลยนะครับยังไงก็ห้าดาวแน่นอนสวยมากๆนะครับ นี่เลยนะมาดูฝั่งขวากันบ้าง โครงสร้างเราพาให้ดูครบๆรอบคันเลยนะครับผมเปิดออกมา เนี่ยดูดิ จุดสปอตเม็ดอาร์คสวยกลมชัดเจนแบบนี้เลยนะรถบ้านเดิมๆนะครับผมไมล์แค่ สามหมื่น คุณผู้ชมนะครับได้รถไปนี่น้องๆป้ายแดงเลยนะแล้วก็เป็นตัวพิเศษด้วย X-URBAN ซึ่งถือได้ว่าอาจจะเป็นตัว Limited นะครับ นี่เลยนะมาดูฝั่งประตูคนขับกันบ้างครับ เปิดออกมานะครับเนี่ยเห็นไหม จุดสปอตเม็ดอาร์คสวยกลมชัดเจนนะครับผมเนียนกริบเลยใครอยากดูตัวจริงนะมาดูตัวจริงได้นะครับผมมาทดลองขับได้เลยนะครับแล้วก็เนี่ยมาดูมาแงะมาแกะดูได้เลยเอาช่างมาดูก็ได้นะครับผมรถเราสวยจริงเราคัดมาแล้วนะฮะบอกเลยว่า มาดูจบแน่นอนนะครับผมพร้อมทดลองขับด้วยอ่ะมาดูใน part ของดีไซน์ภายใน interior กันบ้างนะครับผมภายในตัวเนี้ยก็จะพิเศษกว่าตัวปกติทั่วไปเพราะว่าเป็นตัว X-URBAN นะครับผมภายในก็จะตกแต่งด้วยสีดำตัดกับสีแดงเขาเรียกว่าเป็นแดงแบบ แดงค่อนเป็นน้ำตาลอ่ะแดงเข้มๆหน่อยแดงเลือดหมูเลือดนกประมาณเนี้ยนะครับผมอ่ะพาดูการบานประตูเนี่ยวัสดุก็จะเป็นพลาสติกแข็งขึ้นรูปนะครับผมเนี่ยพลาสติกแข็งขึ้นรูปหมดเลยชั้นบนชั้นล่างชั้นกลางแบบนี้นะครับผมแต่บริเวณที่พักแขนรองศอกเนี่ยก็จะบุหนังมาให้นะเดินด้ายสีขาวนะครับผมกระจกขึ้นลงไฟฟ้าสี่บานนะครับออโต้บานคนขับเซ็นทรัลล็อกปรับเปิดองศากระจกมองข้างต่างๆได้จากบริเวณนี้เลยนะครับขึ้นมาบนตัวรถนะ นี่ ขึ้นมาบนตัวรถนิดนึง นี่เลยนะครับ เด่นเตะตาอยู่แล้วอยู่ข้างหน้าเรานะครับพวงมาลัย multifunction นะเป็นพวงมาลัยสีดำตัด two-tone กับสีน้ำตาลแดงแบบนี้อ่ะเรียกเรียกว่าน้ำตาลแดงดีกว่านะครับเนี่ยเป็นสีแบบน้ำตาลแดงๆแบบนี้ ถือว่าเป็นสีที่แบบว่าดูพรีเมียมทำให้รถมันดูพรีเมียมขึ้นนะครับผม multifunction ควบคุมเครื่องเสียงนะรับสายวางสายต่างๆ ได้จากบริเวณนี้เลยนะครับผมแล้วก็คันนี้มาพร้อมกุญแจ keyless นะฮะนี่กุญแจ keyless นะครับผมไม่ต้องขันไม่ต้องไขนะนี่เลยปุ่ม push start มีให้เรียบร้อยแล้ว ขยับมาที่ด้านล่างครับ ระบบที่เขามีให้นี่ฮะระบบแจ้งเตือนการออกนอกเลนเนาะ traction control นะครับผม auto start auto stop นี่แจ้งเตือนก่อนการชนนะช่วยเบรกฉุกเฉินน่ะ มีให้นะครับผมด้านล่างครับนี่ รถ สามหมื่น โลนะแป้นคันเร่งแป้นเบรกเห็นไหมฮะสภาพสวยๆ เต็มๆ แบบนี้เลย ด้านบนครับแผงคอนโซลแดชบอร์ดต่างๆเนี่ยสะอาดสะอ้านเลย สวยๆ แบบนี้รถยังไม่ได้ล้างผมย้ำก่อนนะรถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ล้างสปาภายในภายนอกเลยนะครับผมเนี่ยสภาพเดิมๆเป็นอย่างนี้เลย สวยขนาดนี้แล้วนะครับผมมาพร้อมกับจอสัมผัสนะครับผมพร้อมกล้องถอยมีให้เรียบร้อยนะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับผมบลูทูธก็ได้นะฮะขยับมาที่ด้านล่างก็จะเจอกับแอร์นะแอร์ออโต้คันนี้นะครับผมสตาร์ทรถปุ๊บแอร์เย็นปั๊บเลย ด้านล่างนะครับผมนิดนึง ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของที่วางแก้วน้ำเนาะขวดน้ำแก้วน้ำต่างๆ ได้จากบริเวณนี้เลยนะครับผมเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับเบรกมือแบบ manual นะครับแล้วก็ power outlet หนึ่งตำแหน่งตรงนี้นะฮะ เก๊ะตรงกลางเปิดออกมาเป็นเก๊ะเล็กๆนะนิดนึงประมาณนี้นะครับข้างในก็เก็บของได้ประมาณหนึ่งนะครับผมและคันนี้ด้านบนเนี่ยเพดานก็ตกแต่งมาด้วยกับสีเทาดำนะครับผมไม่ได้เป็นสีเบจนะสีดำๆหน่อยมืดๆหน่อยนะครับผมให้ความรู้สึกสปอร์ตมากขึ้น ม่านบังแดดสีดำนะครับผมมีกระจกแต่งหน้ามาให้นะ แล้วก็ผู้โดยสารด้านหน้าเช่นเดียวกัน มีกระจกแต่งหน้ามาให้นะครับผมไฟตรงกลางนะครับสองแผนที่ไฟอ่านหนังสือนี่ครับเป็นแสงสีขาวนะนี่เลย นะครับผมแล้วก็คันนี้เนี่ยได้นี่เลยนะครับ กระจกมองหลังแบบตัดแสงออโต้มาแล้วนะครับผมถือว่าดีให้มาดีเลยนะครับ แล้วก็หน้าปัดเรือนไมล์คันนี้จะเป็นหน้าปัดแบบผสมนะ เป็นแบบว่าหน้าปัดแบบเข็มอนาล็อกบวกกับจอดิจิตอลด้านขวาล่างตรงนี้นะครับผม นี่เลยภายในสวยมากนะอ่ะ เดี๋ยวพาดูเบาะนิดนึงนะครับผมทีเด็ดอยู่นี่นะฮะคันนี้ตัวพิเศษนะครับผมเบาะจะเป็น two-tone ดำกับน้ำตาลน้ำตาลแดงแบบนี้นะครับผมมีแบบว่าเล่นด้วยลวดลายได้ตัว X ส่วนนี้ยืนยันว่าเป็นตัว X-URBAN นั่นเองนะครับผมสภาพเบาะครับแน่นตึงไม่ปริฉีกขาดนะครับผมเนี่ยสภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะฮะมาดูกันที่ด้านหลังกันหน่อย ผู้โดยสารด้านหลังครับเบาะปรับพับได้นะครับหกสิบ สี่สิบ เพิ่มพื้นที่เก็บของด้านหลังนะนี่เลยตัวเบาะนะครับผมสภาพหัวหมอนสามตำแหน่งแน่นๆตึงๆแบบนี้เลยไม่มีปริฉีกขาดยับย่นรองรับ ไอโซฟิก ติดตั้งคาร์ซีทได้นะครับบ้านไหนมีลูกเด็กเล็กแดงเนาะแล้วก็นี่เลยด้านหลังเนี่ยก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี มาให้ผู้โดยสารด้านหลังสองจุดนะครับไม่ต้องแย่งกันแบ่งๆกันใช้นะครับอ่ามาดูด้านหลังนิดนึงดีกว่า ประตูหลังนะครับให้ดูพื้นที่ บริเวณห้องเก็บของของตัว Yaris นะ ก็ตามสไตล์ Yaris นะครับผมไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่มีประมาณนี้ ผมพาดูโครงสร้างก่อนดีกว่านี่รถเดิมๆยังไม่ได้ล้างครับผมน็อตไม่มีขยับแน่นอนหน้าหลังซ้ายขวาเดิมสนิทครับผมนี่ฮะเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมจะล้างทำความสะอาดให้ใหม่สวยๆเลย ให้ดูโครงสร้างครับเห็นไหมจุดสปอตรอยเม็ดอาร์คเห็นไหมฮะสวยกลมชัดเจนเลยนะครับบริเวณรางน้ำเนี่ยสวยสะอาดสะอ้านนะครับฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะครับเม็ดอาร์คสวยกลมชัดเจนนะครับผมโครงสร้างดีโครงสร้างเดิม มีกล้องถอยมาให้แล้ว และมีกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหลังมาให้ด้วยนะครับผมมีกล้องสองตัวเลยนะสำหรับด้านหลังนะฮะบริเวณบานบานประตูบานพับเห็นไหมฮะ ประตูบานหลังเนี่ยนะจุดสปอตเม็ดอาร์คโครงสร้างต่างๆนะครับผม กลมๆสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะฮะแล้วมาดูกันที่ช่องเก็บของนิดนึงนี่ฮะบริเวณด้านหลังของเขานะครับเนี่ย ก็มีพื้นที่ประมาณหนึ่งวางกระเป๋าเดินทางได้หนึ่งใบสองใบวางได้นะครับผมวางของอีกประมาณหนึ่งก็ได้เช่นเดียวกันจะเป็นแบบสายท่องเที่ยวนะขนของเยอะๆก็ไปได้ปรับพับเบาะได้อีกนะหกสิบ สี่สิบเพิ่มพื้นที่เก็บของได้นะครับผมของลึกๆแหย่เข้าไปได้เลย ด้านล่างก็จะมีถาดมาให้เนาะเปิดถาดขึ้นมาก็จะเจอกับ นี่เลย อ่างเก็บของเก็บอุปกรณ์ต่างๆ อันนี้เราถอดอุปกรณ์ไปอยู่นะนะครับผมด้านล่างให้ดูโครงสร้างครับ อาจจะมองยากนิดนึงนะฮะเนี่ย บริเวณอ่างเห็นไหมฮะซีลทางมะพร้าวสีขาวเปลือกไข่ด้านล่าง สวยเดิมแน่นอนคันนี้โครงสร้างเดิมโครงสร้างดีรับประกันให้เลยห้าดาวนะครับผมแต่ผมส่งตั๋วรถให้เลยเผื่อใครสนใจนะ ทักหาผมได้เลยเดี๋ยวผมพาไปติดเครื่องครับบอกเลยว่าให้ดูเลขไมล์กันนิดนึงอย่างที่แจ้งไปไมล์แค่สามหมื่นโลเท่านั้นนะฮะ ขึ้นมาบนตัวรถนะครับ ผมพกกุญแจไว้กับตัวนะครับ นี่มีหน้าจอตรงนี้นะเดี๋ยวให้ดูแอนิเมชันหน้าจอด้วยนะครับผมเหยียบเบรกกดสวิตช์นะครับนี่ปุ่ม Engine Start ก็อยู่ขวามือตรงนี้ สตาร์ทรถปุ๊บนี่เลย ให้ดูกัน นี่ลบอ่ามีแอนิเมชัน Yaris แบบนี้นะครับผมเนี่ยเลขไมล์สามหมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับผมใช้งานน้อยมากๆ รถปี สองพันยี่สิบสอง นะ หนึ่งจุดสอง Sport Premium ตัวพิเศษ X-URBAN หน้าจอตรงกลางครับ ผมขอเบาแอร์สักครู่นะ รู้สึกว่าลมแอร์มันแรงนะครับผมโตโยต้าขึ้นชื่อเรื่องแอร์เย็นอยู่แล้วนะฮะ นี่เลย จอสัมผัสเนาะมีกล้องถอยให้เข้าเกียร์ R กล้องถอยขึ้นมาเลยนะฮะ ถือว่าน่าใช้งานมากๆนะครับผมราคาเท่านี้ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์นิดนึง นี่นะครับมาดูเลยกับห้องเครื่องยนต์คันนี้นะครับผมเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ของ Toyota Yaris นะ เครื่อง วี วี ที ไอ นะครับผมรถปี ยี่สิบสอง นะ สภาพเครื่องยนต์ใช้งานไป สามหมื่น โล ให้ดูสภาพโดยรวมนะครับผมเนี่ยสภาพเครื่องยนต์สวยใสแห้งๆแบบนี้เลยไม่มีการรั่วไหลเยิ้มของของเหลวใดๆ คันนี้ยังไม่ทำการสปาคาแคร์แต่บอกเลยว่าสภาพภายในเห็นไหมฮะสวยเลยนะครับผมเดิมๆแบบนี้มาแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้ใหม่สวยๆห้องเครื่องรับประกันเลยว่าได้ไปกริบๆเลย ที่สำคัญครับโครงสร้างครับน็อตไม่มีขยับอยู่แล้วอย่างที่แจ้งไปนะครับผมน็อตฝากระโปรงด้านนอกแบบนี้นะแล้วก็บริเวณน็อตด้านในนะครับผมน็อตคานต่างๆเห็นไหมฮะน็อตไฟ เดิมๆน็อตไม่ขยับนะครับบริเวณกระโหลกหัวโช้คเห็นไหมจุดสปอตเม็ดอาร์คสวยกลมชัดเจนนะครับผมดูดิไม่บิดเบี้ยวไม่ผิดรูปไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อกรอไมล์มาแน่นอนนะครับสวยๆนะครับด้านล่างคันนี้รถรับประกันไม่มีการน้ำท่วมมาแน่นอนนะฮะดูดิ สวยมากฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะครับผมน็อตไม่มีขยับเลยสักตัวจุดสปอตเม็ดอาร์คสวยกลมกลมๆแบบนี้เลยนะหัวน็อต กริบกริบนะครับผมแล้วก็แผ่นกันความร้อนเนี่ยอยู่ในสภาพเดิมแบบนี้เลยนะฮะไม่มีขาดหลุดลุ่ยเลยใช้งานไปแค่ สามหมื่น โลนะฮะด้านบนก็มีติ๊กเกอร์หม้อน้ำนะติ๊กเกอร์อ่าติ๊กเกอร์เขาเรียกว่าติ๊กเกอร์คำเตือนภาษาญี่ปุ่นแบบนี้นะครับผมบริเวณฝากระโปรงเนี่ยรูระบายอากาศเห็นไหมฮะสวยกลมชัดเจนไม่บิดเบี้ยวไม่ผิดรูปเลยนะแล้วก็ซีลด้านบนเห็นไหมฮะ จิกเข้าเป็นรอยเล็บเลยนะครับผมเนี่ยรถสภาพเดิมๆแบบนี้ใครหาอยู่ไหมนะตัวพิเศษด้วย X-URBAN ตัวท็อปเลยนะครับผมอ่ะสนใจคันนี้ติดต่อหาผมได้เลยนะครับ ครับก็จบกันไปแล้วนะดีอ่ารีวิวเจ้า Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Sport Premium ตัวท็อปตัวพิเศษคันนี้นะครับ X-URBAN ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์ สามหมื่น โลเท่านั้นนะครับผมเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลย หากใครดูแล้วสนใจนะคันนี้เบอร์โทรด้านล่างครับ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า สอง เจ็ด ห้า สี่ ศูนย์ เบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้ครับ ติดต่อหาผมโดยตรงได้เลยนะจะซื้อสดก็ได้ หรือจัดไฟแนนซ์ก็ติดทักมาปรึกษาได้นะครับผมว่าต้องใช้เอกสารอะไรบ้างยังไงบ้างนะครับผมติดต่อหาผมได้ตลอดเลยเช้าสายบ่ายดึก ติดต่อกันเข้ามานะครับหากสนใจนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับขอจบการรีวิวเจ้ายาริสคันนี้ไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นรถอะไรฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ให้ผมด้วยเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูทุกวันเลยนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ